สวัสดีครับ Coach_Mong เจ้าเดิมนะครับผมนะวันนี้นะครับมีเรื่องราวจะอัปเดตให้ท่านสมาชิก pageqq นะครับหรือคนใหม่ได้ฟังนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นไม่ใช่โปรโมชั่นนะฮะเขาเรียกว่ารายได้ข้อที่ หก เข้ามา หลังจากที่เรามีรายได้แค่ หนึ่งถึงห้า ใช่ไหมครับ รายได้ตรงนี้เนี่ยเป็นรายได้พิเศษนะครับที่เข้ามานะครับ ถือว่าเป็นรายได้ข้อ หก นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย ฟีเจอร์ใหม่ของเราเนี่ยนะครับในหน้า dashboard นะครับก็จะโชว์ในส่วนของ Business นะครับ จะมีไอคอน สอง ตัวคือ Promote กับ Response นะครับ ทีนี้ผมจะวันนี้จะมาสอนในการนำโปรโมทสินค้านะครับของท่านก็ตาม หรือว่าของที่ท่านจะไปหาสปอนเซอร์มาได้ก็ตามนะครับ ก็จะสามารถที่จะเอามาโปรโมทนะครับ ในส่วนตรงนี้แบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยในกรณีที่ท่านมีสินค้าของท่านเองอยู่แล้วนะครับ ท่านอยากจะโปรโมทผ่านของผ่าน pageqq เนี่ยท่านสามารถทำได้เลยนะครับ โดยการเอา รูปแบนเนอร์ของท่านนะครับ ขึ้นมา แบนเนอร์สินค้าของท่านนะขึ้นมานะครับ ในการทำโปรโมทตลาด วันนี้ค่อนข้างจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เป็นวันที่อัดวิดีโอพร้อมกับข้างบ้านนะครับ เจาะรูด้วยนะครับ ก็อาจจะ ในระหว่างอัดวิดีโอก็อาจจะมีเสียงรบกวนท่านท่านนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าทีนี้มาว่าเรื่องของเราต่อนะครับ ทีนี้มาส่วนในเรื่องของโปรโมทสินค้านะครับ แบ่งเป็น สอง ส่วนด้วยกันคือส่วนที่หนึ่งนะครับ ในกรณีที่ท่านเป็นเจ้าของสินค้าเองนะครับ ท่านก็สามารถเอาแบนเนอร์นะครับ ขนาด สามร้อย นะครับ ยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับอ่านะครับ มาใส่ในตรงส่วนของอัปโหลดรูปนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังมีข้อจำกัดตรงที่ว่ายังใส่ได้ทีละหนึ่งรูปเท่านั้นนะครับนะทีนี้ ตรงนี้เนี่ย Channel นะครับ ท่านก็จะใช้ในการโปรโมทนะครับ ก็คือใส่ในส่วนของ Detail นะครับของสินค้าของท่านก็ได้ หรือว่า เป็นในส่วนของ Title ก็ได้นะครับ ว่าสินค้าท่านคือเป็นประเภทอะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Country เนี่ยนะครับ ในกรณีที่สินค้าท่านอยากจะไปขายที่ไหนนะครับ ก็ระบุปลายทางได้เลยนะครับ เพราะว่า pageqq ตอนนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ pageqq ตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ถึง กี่ประเทศนะ สี่สิบ กว่าประเทศนะครับ เพราะนั้นเวลาท่านที่มีสินค้าประเทศไหนเนี่ยท่านก็มาเลือกประเทศของท่าน เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายของท่านนะครับ ในที่นี้เราเป็นคนไทยนะครับอพอดีผมเองมีสินค้าของผมเองด้วยนะครับ เราก็เลือกไทยแลนด์ไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ในส่วนของ ยู อาร์ แอล link นะครับ ยู อาร์ แอล link เนี่ยในกรณีที่ท่านมีเว็บไซต์นะครับ ท่านก็ไป Copy มามาลงได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะไปขึ้นทันทีที่มีคนนะครับ คลิกเข้าไปในในส่วนของรูปของท่านเนี่ยมันจะลิงก์เข้ากับเว็บไซต์ของท่านโดยอัตโนมัตินะครับนะในส่วนของ detail ก็ใส่ในส่วนของรายละเอียดของสินค้าของท่านเลยนะครับอ่าทีนี้ผมจะมาลองทำให้ดูนะครับเออผมลืมบอกไปว่า หลังจากที่เราอัปเดตอัปเดตแล้วเนี่ยอัปเดตรูปเนี่ยเนี่ยเอ่อจะต้องผ่านการตรวจสอบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จากส่วนกลางก่อนว่าโฆษณาของท่านน่ะมีความเหมาะสมมากน้อยเพียงไหนนะครับอ่านะครับ เพราะนั้นโอเค เดี๋ยวผมพาไปทำกันเลยนะครับอ่าโอเค เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทำกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับมาในส่วนของสินค้าของท่านก่อนนะครับ มาเลือกรูปนะครับ ที่จะเอาไปทำในแบนเนอร์ของท่านนะครับ สมมติว่าผมเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่าตรงเอาตรงนี้ นะครับ วันนี้หนวกหูนิดนึงนะครับ ข้างบ้านเจาะรูนะครับอ่าก็ค่อนข้างเครียดเลยทีเดียว นะ เจาะวันไหนไม่เจาะนะครับ มาเจาะวันที่อัดวิดีโอด้วยนะครับอ่าโอเค สมมุติผมเอาสินค้าตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในกรณีท่านมีเว็บไซต์นะครับ ท่านเว็บไซต์จาก แฟนเพจของท่านเองก็ได้ หรือว่าเว็บไซต์ของที่ท่านมีอยู่แล้วก็ได้นะครับ Copy มานะครับ มาวางในส่วนของ ยู อาร์ แอล link ก่อนนะครับ วางไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วน Channel เนี่ยนี้ผมอาจจะเป็นการโปรโมทนิดนึงว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับประเภทอะไรนะครับ ผมก็อาจจะในที่นี้เป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมสำหรับท่านชายนะครับ จริงๆตัวนี้ธุรกิจผมมีมานานแล้วนะครับ คืออันนี้อาจจะดูเหมือน สิบแปด บทจริงๆแล้วไม่ได้เป็นสิ่งที่ลามกแต่อย่างใดนะครับ ไม่ไม่มีเจตไม่มีเจตนาแบบนั้นนะฮะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้ชายมีปัญหากันมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีอายุ สามสิบ สามสิบห้า อัพเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้กันเกือบทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอาหารการกินการพักผ่อนความเครียดนะครับทำให้มีผลเลยนะครับนะทีนี้ มาว่ากันต่อเดี๋ยวจะหาว่าผมขายสินค้านะครับนะ โอเคนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมเป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับท่านชายนะครับอ่าอันนี้เป็นการเหมือนกับว่าเราใส่ในส่วนของ title เวลาเราทำคอนเทนต์ตัวนี้ไม่ต่างกันเลยนะครับ เปิดมาก็จะเห็นตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้ว ยู อาร์ แอล ก็ไปเอา ยู อาร์ แอล ที่ท่านมีเพจอยู่แล้วมาแปะ หรือไม่มีก็ท่านก็เว้นเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น detail นะครับ ไม่เกิน แปดสิบ ตัวอักษรนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ อาหารเสริมท่านชายที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในร้านยานะครับ เพื่อความสุขในครอบครัวนะครับอ่าทีนี้ในส่วนในส่วนของรูปนะครับ ในกรณีที่ท่านมีรูปใหญ่เกินไปท่านมาเช็คก่อนนะครับว่ารูปของท่าน มีขนาด สามร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ พิกเซลหรือเปล่านะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้โปรแกรม Photoscape นี่นะครับในการแก้ไขภาพนะครับ เพราะเนื่องจากว่าภาพผมเนี่ยไฟล์มันใหญ่เกินไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเอาไปเก็บไว้ไหนละ โอเคอ่ะผมรู้ว่าผมจะเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ผมก็ไปย่อนะครับ ในกรณีที่ท่านไม่มีโปรแกรมตัวนี้นะครับ ท่านสามารถไปดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ เอามาใช้กันนะครับ เอ่อส่วนใช้ไม่เป็นไงเดี๋ยวค่อยมาถามผมหลังไมค์นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะง่าย แต่ใครที่มี มือถือนะครับ ท่านสามารถใช้แอปนะครับในมือถือของท่านนะครับ ย่อก่อนนะครับ ให้มีขนาด สามร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับ ซึ่งเป็นแอปอะไรผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ผมถนัดทำ ทางคอมพิวเตอร์มากกว่านะครับ โอเค ในที่นี้เรากำหนดให้มัน สามร้อยสี่สิบ นะครับ คูณเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวผมกลับไปดูนิดนึงจำไม่ได้ อ่ะสามร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบนะครับสามร้อยยี่สิบ นี่ผมพาท่านทำสดๆเลยนะครับ คูณสองร้อยสี่สิบอ่ะปึ๊บ มันก็จะย่อไซส์ให้เราก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็บันทึกเก็บไว้นะครับ อ่า ได้มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมได้ไฟล์มาแล้ว อ่า ทีนี้กลับไปที่หน้า pageqq ของเรานะครับ ไปอัปโหลดรูปนะครับ นะ ซึ่งเทคนิคตรงนี้เนี่ยไม่ได้ยากเกินความสามารถของท่านนะ ผมรู้นะฮะ ทุกคนเก่งอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมมาชี้ช่องให้ท่านให้ท่านเห็นภาพนิดนึงว่ามันต้องยังไงต่อนะครับ เพราะว่ารายได้ข้อนี้ก็ดูถูกกันเลยไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ารายได้ตรงนี้ เอ่อมันเป็นน้ำซึมบ่อทรายนะครับ เอ่อทราบใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะทำ present ต่อไปทราบใช่ไหมครับว่ากรณีที่เราไม่ใช่เป็นเจ้าของสินค้าเนี่ย เราไปชวนคนที่เป็นเจ้าของสินค้ามาโปรโมทกับ pageqq เนี่ย เดือนนี้เนี่ยฟรีใช่ไหมครับ ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ จะเริ่มเก็บตังค์จริงก็คือเดือนหน้านะครับ คือหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง ตุลานะครับ ก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ก็สำหรับคนที่ ไปชักชวนนะครับสำหรับคนที่ไปชักชวนเจ้าของสินค้ามาโปรโมทกับ pageqq ได้เนี่ย ท่านจะได้รายได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เขามาจ่ายให้กับ pageqq นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ ก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับอ่า นี่ผมจะทำอะไรต่อผมลืมเลยเนี่ย มัวแต่คุยนะครับ โอเคอ่ะผมไม่เอาไปไปเอารูปเนาะ อ่าไปเอารูปอ่าน่าจะเป็นตรงนี้อัปโหลดไปนะครับ นะช่วงนี้ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับสมาชิกผมไม่ได้เข้ามาอัปเดตกันเท่าไหร่เลยนะครับ ก็หวังว่ายังคง ยังคงอยู่ดีไม่ล้มหายตายจากจากธุรกิจ pageqq นะครับ ตอนนี้หลายกระแสดังเลยทีเดียวนะเราก็ไม่โจมตีกันนะครับ ใครอยากจะทำอะไรก็ทำไม่เป็นไร แต่ว่า อยากจะให้รู้ไว้นะครับว่า pageqq เนี่ยมั่นคงสุดๆนะครับ แล้วก็รายได้ที่ผู้บริหารบอกมาเนี่ย หนึ่งถึงห้าเนี่ยเราก็ทำกันได้เรียบร้อยแล้วข้อ หก เสริมมาก็เป็นรายได้พิเศษนะครับ อีกหน่อยจะมีข้อ เจ็ด ข้อ แปด ข้อ เก้า ตามมานะครับ ท่านก็อย่าทิ้ง pageqq ไปซะก่อนนะครับอ่ะโอเค หลังจากที่เราได้รูปแล้วเนี่ย เสร็จแล้วตามขนาดแล้วเนี่ยกดอัปโหลดแล้วนะครับ ได้ทีละรูปเดียวนะครับตอนนี้นะฮะ เอ่อเรากดอัปเดตนะครับ กดอัปเดตทีหนึ่งนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งอันนี้ทำคล้ายๆเหมือนการสร้างคอนเทนต์นะครับ ในที่เราถนัดกันดีนะครับ อ่าหลังจากที่เรากดอัปเดตไปนะครับ ก็จะขึ้นอัปเดต successfully นะครับ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะมีเห็นไอคอนตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์นะครับนะพอเป็นออนไลน์เนี่ยเป็นการสถานะการเปิด เปิดโปรโมทของท่านแล้วนะครับ เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายท่านจะต้องมาเปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ตอนตอนนี้ผมทำเป็นสองเวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันที่เป็นรูปแบบเป็นเวอร์ชันที่รับตัวแทนจำหน่ายนะครับนะฮะตรงนี้ก็ใครสนใจก็ติดต่อมา ทาง ไลน์ ผมก็ได้นะครับนะอันนี้ถือโอกาสโปรโมทไปในตัวเลยนะครับก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่มาจอยธุรกิจ pageqq หรือว่าสำหรับตัวแทนที่จะมาขายแมกมาพัทให้ผมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วในส่วนของการโปรโมทนะครับอ่าโอเคนะฮะตรงนี้นะฮะเราจะเห็นนะครับนิดนึงอ่าเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับนะครับโอ้ตรงนี้คิวบล็อกน่าเกลียดจริงนะครับพอดีเพิ่งถอนไปนะฮะอ่านิดนึงตรงนี้เราจะเห็นเพจวิวนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเข้าไปดูที่เพจใช่ไหมครับแล้วก็ดูวิวสดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาที่เพจวิวนะครับนะมาที่เพจวิวแล้วเราดูวิวสดจากตรงนี้เลยนะครับนะที่เป็นลูกลูกตาเมื่อก่อนเนี่ยนะครับอ่าเดือนนี้ผ่านไปแล้วหกวันนะครับผมก็จะมีวิวอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมจะไปแรงๆช่วงตอนประมาณกลางเดือนปลายเดือนนะครับอ่าโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสีสันของไอคอนก็สวยงามขึ้นนะครับส่วนตรงนี้จะเป็น Premium Member นะครับสำหรับคนที่จ่ายตังค์แล้วนะครับตอนนี้เรามีเวอร์ชั่นสองแบบใช่ไหมครับก็คือเวอร์ชัน pageqq สำหรับคนที่ทดลองเล่นนะครับไม่เสียตังค์ก็จะขึ้นสถานะอีกสถานะหนึ่งแต่สำหรับคนที่จ่ายตังค์แล้ว หนึ่งพัน บาทแล้วแนบสลิปแล้วเนี่ยจะเป็น Premium Member นะครับนะโอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสำหรับรายได้ข้อที่หกนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับขยันขันแข็งขยายธุรกิจนะครับอย่าเพิ่งทิ้ง pageqq ไปไหนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็โตนะครับนะเพียงแต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเราเองจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันนิดนึงนะครับกว่าจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างนะครับเหมือนกันนะครับคือเมื่อก่อน Facebook ก็ไม่ได้เติบโตเร็วขนาดนี้นะครับวันนี้ท่านเจอ pageqq ท่านเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ให้ตัวท่านเองและลูกหลานและครอบครัวของท่านนะครับนะก็ไม่พูดมากทำเพลงดีกว่าเนาะก็สำหรับการคลิปในการสร้างโปรโมทเนี่ยที่หลายคน request มาเยอะเลยว่ามันทำยังไงก็ได้จบลงแล้วนะครับนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปโฆษณาให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับก็คลิปผมเนี่ยไปบอกได้เลยนะครับเพื่อเป็นการสร้างช่องทางให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้ได้รู้จัก pageqq แล้วก็โปรโมทผ่าน pageqq นะครับอย่างนี้ดีไหมครับโปรโมทฟรีนะครับนะแล้วก็ในกรณีใครที่เป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยก็สามารถที่จะไปชักชวนเจ้าของสินค้าเนี่ยมาโฆษณากับ pageqq ท่านได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับในกรณีที่ท่านมีคำถามอะไรนะฮะท่านติดต่อผมมาทาง ไลน์ ได้เลยนะครับหรือว่าทางเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะนี่ครับเออผมนิดนึงผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับผมลืมบอกไปว่าเวลาท่านทำคอนเทนต์เสร็จแล้วนะครับท่านลองคลิกเข้าไปดูนะฮะดูว่ามันไปลิงก์ที่ท่านโปรโมทไว้หรือเปล่านะครับเนี่ยครับมันก็จะมาลิงก์ที่ท่านโปรโมทไว้นะครับ Magma Plus Thailand นะครับนะก็สามารถกดถูกใจได้ให้ผมเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับมีคำถามอะไรนะครับอยากให้ทำวิดีโออะไรนะครับติดต่อมาได้ที่ Coach_Mong ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับผม